นี่คือเมาส์ gaming macro นะครับในระบบไร้สายของทางแบรนด์ SIGNO E-SPORT รุ่น WG-901 WARROX นะครับตัวนี้จะเป็นเมาส์ไร้สายแบบชาร์จด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีซอฟต์แวร์ macro นะครับแล้วก็มีไฟที่เป็นระบบ RGB สเปคของเมาส์ตัวนี้คือเซนเซอร์ PixArt 3325 นะครับ DPI สูงสุดคือ 10,000 DPI นะครับระยะการรับสัญญาณของ wireless คือ 10 เมตร Polling Rate สูงสุดคือ 1,000 เฮิรตซ์นะสวิตช์เป็น Huano สวิตช์นะครับการันตีการคลิกอยู่ที่ 20 ล้านครั้งเลยนะครับผมมี 8 ปุ่มการทำงานนะครับสามารถเซตค่า macro ได้ทุกปุ่มการทำงานนะครับตัวนี้จะเป็น RGB นะครับ 16.8 ล้านสีนะครับมีโหมดไฟทั้งหมด 10 โหมดด้วยกันนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้สูงสุดคือ 35 ชั่วโมงเลยนะครับในตัวเมาส์ตัวนี้เปิดไฟเล่นก็จะใช้งานได้ประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับตัวนี้จะเป็น interface USB to Type C นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น Fast Charge นั่นเองนะครับสายชาร์จที่ให้มาจะเป็น nylon cord ก็คือเป็นสายถักนะครับความยาวสายอยู่ที่ 1.7 เมตรนะครับน้ำหนักของเมาส์คือ 100 กรัม รูปทรงของเมาส์นะครับจะเป็นเมาส์ทรง balance นะครับ balance จริงๆเลยก็คือมันจะมีปุ่ม forward backward นะครับทั้งสองข้างแบบนี้ ราคาของเมาส์ตัวนี้อยู่ที่ 890 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผม